สวัสดีค่ะ มาพบกับต้าอีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้ต้าจะมาแนะนำสินค้าใหม่ของเพจใหม่ของต้าอีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Pizztar Beauty Shop นะคะ ซึ่งร้านนี้จะเป็นการรวมสินค้าหลายอย่างด้วยกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผิวพรรณบนใบหน้าสุขภาพร่างกาย ทั้งภายในจนถึงภายนอก ภายนอกภายใน คือแบบเกี่ยวกับความสวยความงามทั้งหมดจะมาบรรจุอยู่ที่เพจนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ต้าจะมาแนะนำสองตัวก่อนนะคะ ก็คือตัวแรกเนี่ยต้าใช้อยู่ ก็โอเคเลย ต้าก็เลยมาแนะนำตัวที่สองต้ากำลังจะทาน แต่ว่ามี feedback จากการที่ลูกค้าซื้อไปใช้แล้วแบบโอเค ต้าก็เลยอ่ะมาลองกับตัวเองสักหน่อย จะได้แบบตอบลูกค้ารายต่อไปได้เต็มปากเต็มคำว่ามันดียังไง ตัวแรกก่อนนะคะ จะเป็นตัว อัลฟ่าอาร์บูตินนะคะ ตัวนี้นะคะอ่าน่าจะเคยเห็นกันบ้างแล้วนะคะ เป็นเซรั่มนะคะ คือต้าจะพูดแบบอ่าเรื่องสรรพคุณหรือว่าตัวของมันแบบแบบความรู้ที่ต้ารู้ที่ต้ารับทราบมาที่ต้าสัมผัสมานะคะ จะไม่อ่านแบบสคริปต์นะคะ นี่คือแบบสดๆ ก็คือตัวนี้เนี่ยเอ่อต้าใช้มานี่คือเป็นหลอดเป็นหลอดที่สามแล้ว ก็คือเป็นขวดที่สามแล้ว ก็คือปริมาณประมาณสิบมิลเองอะค่ะ แต่ว่ามันมันเข้มข้นมันมีประโยชน์ยังไง มัน มันช่วยอะไร ก็คือเอาง่ายๆเลย เราจะใช้มันเนี่ยลงบางๆก่อนที่เราจะใช้ครีมตัวอื่นที่เราใช้เป็นในชีวิตประจำ อ่า ในชีวิตประจำวัน ก็คือล้างหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเช็ดหน้าแล้วนะคะ เช็ดกับสำลี เช็ดกับผ้า เช็ดกับ อ่า อะไรก็ตามให้หน้าแห้งนะคะ แล้วทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เอาตัวนี้ค่ะ มันจะมี เดี๋ยวสักครู่นะคะ ตัวที่ต้าใช้อยู่แล้วอ่า เนี่ยค่ะ ถ้าแกะมาจากกล่องแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า มันจะมีกระจุก เรียกว่ากระจุกสีขาวแล้วกันนะคะ ตัวนี้เหมือนกับเป็นหัวปั๊มอะค่ะ เวลาเราจะเอามาใช้เราก็หมุนแล้วก็บีบปุ๊บ มันจะขึ้นมา แล้วก็จะหยด หยดนะคะ หยด หยดที่ฝ่ามือก็ได้ หรือว่าหยดหลังมือก็ได้ แบบบีบให้มันหยดประมาณหยดหนึ่งนะ ถือว่าเป็นหยดหนึ่งแล้วนะคะ พอได้มาเราก็เอาตัวนี้ค่ะ จุ่มห้าจุดนะคะ แล้วก็ละเลงบางๆให้ทั่วหน้านะคะหลังจากนั้นทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ พอมันจะแห้งมันจะซึมเร็วมากเลยอะค่ะ พอซึมแล้วเราก็เอาครีมหรือว่าตัวอื่นที่เราใช้บำรุงเช้าเย็นอะไรเงี้ย ก็ลงตามไปได้เลย แล้วจะลงอะไรเพิ่มอีกก็ได้ แต่ตัวนี้ต้องเป็นตัวแรกนะคะ ตัวนี้ให้อะไรบ้าง สิ่งที่ต้าได้รับที่ที่ต้าใช้มาก็คือหนึ่ง หน้าสว่างขึ้นสว่างขึ้นเพราะอะไรอะ มัน มันมีตัวที่ทำให้หน้าสว่างขึ้น อย่างแบบคืนสองคืนอะ มันก็รู้แล้วนะ รู้สึกได้ ได้แล้วว่ามันโอเคขึ้น แต่ที่ดีกว่านั้นคือพวกรอยแผลเป็น พวกสิวอักเสบเนี่ย มันก็จะเริ่มแบบดีขึ้นอะ คือถ้ารู้สึกว่าพึงพอใจมาก ก็เลยใช้อยู่เรื่อยๆ แล้วยอดขายก็เยอะ เพราะว่ามันได้ผลเร็ว ราคาเหรอ ไปดูในเพจ ราคาไปดูในเพจไม่ได้แพงอย่างที่คิด แล้วก็เป็นของแท้ มีอย.ทุกอย่าง โอเค ก็คือชอบอะ ก็เลยมาบอก คือมีคนใช้แล้วก็ชอบแล้วก็สั่งเพิ่ม มีรีวิวจากลูกค้า แต่ ถ้าคุณอยาก พิสูจน์ว่ามันดียังไง คุณต้องซื้อไปใช้เอง อ่า นั้นไปตามที่เพจนะ มาย่อๆสคริปต์ย่อไม่มีสคริปต์มาแบบ present แบบ ตามประสบการณ์ที่ใช้ก็คือตัวนี้โอเคเลย อัลฟ่าอาร์บูติน ตัวนี้ต้าชอบ จุ๊บจุ๊บอ่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปดีกว่าค่ะ ตัวนี้คือต้ายังไม่ได้ทาน แต่ว่ามีออเดอร์เยอะขายดี เลยเอามา โฆษณาตัว ตัวนี้เป็น ดีท๊อกนะคะ แพลตตินัมไฟเบอร์ดีท๊อก ก็คือ การล้างลำไส้ล้างสารพิษในร่างกายนะคะ มันจะบรรจุประมาณ สิบ ซองนะคะ ตัวนี้ ก็วิธีทานก็ชง ชงกับน้ำ ชง ชง คน คนทานก่อนนอนหนึ่งซองนะคะ ก็เท่าที่ลูกค้าซื้อไปทานเขาบอกว่า เห็นผลตั้ง ตั้งแต่ซองแรกที่ใช้ เห็นผลยังไง รู้สึกว่ามันขับถ่ายระบบขับถ่ายอะไรดีขึ้น แล้ว มันเบา มันเบาขึ้นไง ก็คือถามว่าเป็นตัวลดน้ำหนักไหม ทางอ้อม ก็คือดีท็อก พอดีท็อกเราไป เอาตัวที่ไม่ดีในร่างกาย นี่คือต้าพูดเป็นภาษาชาวบ้าน ภาษาพวกเราคุยง่ายๆ ก็คือ เอาสิ่งที่ไม่ดีออกไป ทำให้ระบบลำไส้อะไรทุกอย่างมันดีขึ้น การขับถ่ายระบบย่อยอะไรมันก็ดีขึ้น ร่างกายถ่ายดี ไม่ ไม่มีไขมันอะไรมาแบบเคลือบกระเพาะอะไรทำให้แบบดูเป็น เอ่อ อ้วนอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เขาบอกว่าถ้าทานไปเรื่อยๆอ่ะ มันลดได้เดือนละ หนึ่งถึงสอง กิโลนะ แต่ถ้าทางที่ดีเพื่อให้คนที่อยากลดความอ้วน คือต้องทานตัวนี้ไปก่อนช่วงนึงระยะนึงแล้วไปทาน พวกอาหารเสริมลดน้ำหนักนะ ต้าแนะนำให้นะคะ บีวของต้าก็ดีนะ ก็คือ ถ้าทำ ถ้าเอาคู่เนี้ยไปทานด้วยกันเนี่ย เชื่อเลยว่าเดือนหนึ่งต้าว่าน่าจะแบบสาม สามโลอัพอะ เออ ไม่รู้สิ ก็แต่ตัวทั้งสองตัวมันก็จะมีอย.มีอะไรทุกอย่างคือทำมาจากสมุนไพรอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสนใจเรื่องแบบลดน้ำหนักหรือว่า อยากให้หุ่นดีผิวพรรณดีอะไรเงี้ย เอ่อ ต้องแนะนำตัวนี้เลยนะคะ Platinum Fiber Detox แล้วก็ อีกตัวนึงจะเป็นลดน้ำหนัก เอ่อ ก็คือ Carbi Box Pink นะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาแนะนำ เอาแนะนำสองตัวนี้ก่อน แต่เพื่อให้ประสิทธิภาพในการ เอ่อ เขาเรียกว่า คนที่ตั้งใจจะลดน้ำหนักดีขึ้นก็คือต้อง ต้องตัวนี้คู่กับ Carbi Box Pink นะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นคือแค่นี้ก่อน ในส่วนที่จะไม่พูดถึง Carbi Box เอาเป็นว่าวันนี้ต้าซื้อต้าเอามาจะทานเองทำไม เอ๊ะต้าก็ไม่ได้อ้วนเนาะ ต้าก็ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เองอะ โอ้โห ส่วนสูง ร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า แน่ ก็คืออยู่ในประเภทผอมเลยแหละ <laughs> ไม่ได้อ้วน เพราะฉะนั้นที่ซื้อมาทานเนี่ย ไม่ได้หวังที่จะลดน้ำหนัก แต่ เนื่องจากว่า ต้าเป็นคนที่แบบเรียกว่าไงหนึ่งเคยผ่านการจัดฟันมาสองก็คือ ทานอะไรไปมันก็คือ อาจจะแบบลำไส้ไม่ค่อยดีอะไรต้าทานอะไรไปจะเป็นเนี่ยเป็นสิวเล็กๆใต้คาง ประกอบกับไปแพ้ สบู่ทดลองตัวหนึ่งที่เอเย่นก็ส่งมาให้เพื่อ ให้ทดลองดูเพื่อจะให้มาขายแต่ต้ารู้สึกว่า ไม่เอาต้าขอยืนยันว่าจะกลับไปใช้สบู่ไข่ขาวจะไม่ทำร้ายหน้าตัวเองอีกแล้ว สิวขึ้นมารักษายากแต่ดีนะที่มีตัวอื่นมาช่วยให้โอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้าซื้อมาทานเพื่อล้างพวกระบบให้ลำไส้อะไรดีขึ้นเผื่อสิวใต้คางมันจะไม่มาเยือนอีกแล้วก็ ทำให้ผิวพรรณผุดผ่องอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวต้าทานเสร็จแล้วต้าจะแบบมา มาบอกทีเนาะจะบอกทางไหนทางเฟซทางเพจทางไลน์ทางอะไรเดี๋ยวค่อยรู้อีกทีว่าผลมันเป็นยังไงแต่ว่าคืนนี้ลองแน่นอนค่ะไม่พลาดแน่นอนได้มันแล้วได้มาครอบครองแล้วเอาเป็นว่า วันนี้คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่านี่เพิ่งกลับมาจากข้างนอกยังไม่ได้เปลี่ยนชุดไม่ได้อาบน้ำเลยก็แค่แนะนำสองตัวนี้ก่อนนะคะสำหรับเพจใหม่นะคะ Pitta Beauty Shop นะคะขายสินค้ามีคุณภาพอีกแล้วครับท่านแน่คือถ้าสนใจอะไรรายละเอียดราคาทุกอย่างก็คือติดตามเพจต้านะคะยังไงขอบคุณมากที่ติดตามจนจบ <laughs> แม่ค้าก็ คุยเรื่อยเปื่อยเนาะไม่มีสคริปต์เพราะฉะนั้นก็ เมาท์มอยโอเคค่ะนั้นขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บยังไงอุดหนุนต้าด้วยนะบ๊ายบาย